ค่ะวันนี้เรามาแบบลูกสาวแบบ สวยผมยาวมาเลยนะคะนี่ตัวที่พี่บับเบิ้ลใส่อยู่นี้นะคะ ลูกค้าค่ะ ก็จะเป็นตัว half wig ค่ะ เป็นวิกครึ่งหัวที่เราใช้เสียบด้านบนเลยนะคะ จะมีตัวเสียบอยู่ด้านบนกับด้านด้านหลังนะคะ ตรงส่วนของข้างล่าง คือเวลาเราใช้ตัว half wig อะอย่างอย่างกรณีที่เหมือนพี่บับเบิ้ลแบบนี้เป็นคนที่ผมสั้นนะคะ แล้วก็เราอยากจะมีลุคที่เขาเรียกอะไรนะเหมือนเหมือนเราเป็นผมอยากเป็นสาวที่มีผมยาวสวยอะไรอย่างนี้เราก็สามารถที่จะใช้ตัว half wig นะคะเป็นอย่างรุ่นนี้ความยาวของเขาจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ซี เอ็ม นะคะสามารถที่จะหวีได้นะคะหวีได้แล้วก็รีดได้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำยาด้วยนะคะคือสระนะสระได้ปกติอยู่แล้วทำตามคำแนะนำที่พี่บับเบิ้ลแนะนำเลยนะคะเพราะว่าตัววิกผมของร้าน Pople Wig เนี่ยจะเป็น เส้นไหมชนิดพิเศษนะคะที่เรามีการสั่งผลิตมาโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็เป็นไหมที่แบบว่า เราใช้ได้ได้ทนนะคะสามารถที่จะม้วนได้รีดได้ เราเวลาเรารีดเราอะไรเราไม่ต้องใช้น้ำยาแต่ม้วนน่ะคือเราก็ต้องมีน้ำยาช่วยอยู่แล้วนะคะในการม้วนเนี่ยค่ะคือจากคนที่แบบผมสั้นๆแบบ อยากเป็นลูกสาวเซ็กซี่อะไรอย่างนี้เนาะเราก็แค่มัดผมของเราไปข้างหลังนะคะส่วนของของเศษผมของเราเนี่ยคือมัดไปข้างหลังแล้วก็ด้านหน้าเราก็เหลือไว้ส่วนหนึ่งนะคะเพื่อที่จะเอาไว้ปกตัวตัววิกตัวตัวเนี่ยค่ะมันจะมีรอยตะเข็บเห็นไหม นะคือตัว half wig มันจะมีรอยตะเข็บแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะเวลาเราใช้เราต้องเลือกสีที่ใกล้เคียงกันกับตัวตัว half wig เพื่อที่จะไม่ให้มันดูแบบว่า หลอกตาเนาะต้องใช้สีเฉดใกล้เคียงกันซึ่งสีที่พี่บับเบิ้ลใช้อยู่นี้นะคะก็จะเป็นเฉดของมะฮอกกานีเนาะถามว่าใช้ได้ไหมพี่บับเบิ้ลก็ใช้ได้นะเพราะว่าผมพี่บับเบิ้ลมันจะเป็นเฉดแบบว่ากำเขาเรียกอะไรนะใกล้มันใส่มันใช้ได้หลายหลายอย่างแล้วพี่ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของสีด้วยเพราะว่ามันเป็นยุคแฟชั่นอยู่แล้วเราก็แค่ต้องการความสวยความแบบเซ็กซี่ที่แบบว่าเราพอเราใส่ผมยาวไปปุ๊บแล้วเราดูสวยดูเซ็กซี่ดูแบบว่าคือดึงดึงดูดสายตาผู้คนให้แบบว่ามองแล้วมันแบบ เจริญหูเจริญตาน่ะเนาะวันนี้ก็จะแต่งตัวสวยๆหน่อยนะคะมาก็คือเป็นคนที่แบบว่าเช้าๆเราก็จะลุกไปออกกำลังกายวิ่งทุกวันเนาะกับครอบครัวนะคะก็ เป็นการแบบเขาเรียกอะไรนะดูแลตัวเองด้วยในตัวคือพี่วอฟเฟิลเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่แบบเน้นการดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายนะคะไม่ไม่ไม่เน้นใช้พวกยาพวกอะไรนะคะเพราะว่าเราอายุเราเยอะแล้วนะคะเราก็อยากได้สุขภาพที่ดีเราก็ทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกายควบคู่ไปเราก็จะได้ผิวที่สดใสแบบนี้ค่ะเวลาใส่อะไรมาก็สวยอันนี้ half wig นะคะใครที่อยากได้เนาะไปเสริมบุคลิกก็ทักแชทแอดมินเพจได้เลยนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยตัวด้านข้างเขาจะเป็นกิฟอะคือเป็นกิฟป๊อปแป๊ะเนี่ยค่ะเป็นกิฟแบบนี้ ด้านข้าง เนี่ยค่ะแล้วก็ดึงหวีเสียบออก